อัดหน้าจอเลยนะคะ เนื้อหานะคะที่เราเรียนใน วิชาสังคมศึกษาที่เรียนในระดับชั้นป .3 เนี่ยนะคะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะเรื่องแรกที่เราเรียนก็คือศาสนาน่ารู้ นะคะศาสนาน่ารู้ ซึ่งประกอบไปด้วย4เรื่องนะคะศาสนาของเรา ศาสนาของเราอันนี้ได้เรียน ความรู้เกี่ยวกับศาสนาอื่นๆเยอะแยะเลยนะคะเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เรื่องที่3แบบอย่างที่ดีแล้วก็เรื่องที่4ขออนุญาต เรื่องที่4ก็คือชาวพุทธที่ดีนะคะชาวพุทธที่ดี ชาวพุทธที่ดีมีอะไรนะคะแล้วก็ท้ายบทของแต่ละบทก็จะเป็นแบบทดสอบ นะคะแบบทดสอบแบบ ประเมินวัดผลสัมฤทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่าเนื้อหามันจะมีอะไรบ้างเนี่ย สามารถ นะคะเข้าไปดูแล้วก็ทำแบบทดสอบที่เป็นแบบทดสอบท้ายบทนะคะเพื่อที่เป็นการเช็คเนื้อหาต่างๆว่าเราทำได้ไหมนะคะถ้าเกิดทำไม่ได้เนื้อหาไหนที่เราทำไม่ได้ก็ค่อยเปิดย้อนกลับไปดูย้อนหลัง นะคะอ่ะต่อไปเรื่องที่2ก็คือพลเมืองที่ดีของ ชาติพลเมืองที่ดีของชาติ นะคะ ก็จะพูดถึงกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ วิถีชีวิตของเรา แล้วก็สุดท้ายก็เป็นแบบทดสอบนะคะวัดผลสัมฤทธิ์ แบบทดสอบจะอยู่หน้านี้นะคุณครูวงไว้ก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้จะเฉลยให้ครบทุกกิจกรรมเลยต่อไปค่ะเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวนะคะเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวนี้พูดถึงสินค้าแล้วก็บริการในการดำรงชีวิตการวางแผนใช้จ่ายเงินของตนเองการผลิตแล้วก็การแข่งขันด้านการค้า นะคะ หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรอบรู้ภูมิศาสตร์ นะคะรอบรู้ภูมิศาสตร์เป็นเรื่องของเครื่องมือในการใช้ทางภูมิศาสตร์ นะคะเรื่องของชุมชนสิ่งแวดล้อมในชุมชนแล้วก็สุดท้ายก็เป็นแบบทดสอบซึ่ง ท้ายบทก็จะมีข้อสอบเน้นการคิด ฝึกคิดนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าข้อสอบในวิชาสังคมเนี่ยมันจะออกเนื้อหานะคะลงรายละเอียดอะไรบ้างก็ให้ไปฝึกทำข้อสอบท้ายบทในแต่ละหน่วย นะคะมีทั้งหมด4หน่วยก็ไปทำแบบฝึกท้ายบทและก็แต่ละเรื่องที่เป็นเรื่องย่อยมันก็จะมีแบบฝึกท้ายเรื่องด้วยนะคะเด็กๆก็เข้าไปดูเพิ่มเติมคุณครูจะเริ่มจากเรื่องแรกก่อน ศาสนาน่ารู้นะคะอย่างที่เด็กๆทราบก็คือศาสนาก็คือมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของศาสนิกชนนะคะ เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยศาสนาทุกศาสนาก็คือมุ่งเน้นให้ ศาสนิกชนเป็นคนดีนะศาสนิกชนก็คือคนที่นับถือศาสนานั้นๆนะซึ่งในบทนี้เราจะได้ข้อคิดจากเรื่องเกี่ยวกับประวัติชาดกศาสนิกชนตัวอย่างศาสนาที่ตนเองนับถือนะคะ ศาสนาต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะคะ ที่อยู่ที่คนไทยนับถือเขาก็จะยกตัวอย่างศาสนาบุคคลศาสนสถานศาสนาวัตถุ ศาสนาพิธีคำเหล่านี้เป็นคำที่นักเรียนต้องเข้าใจความหมายของมันนะคะว่ามันแปลว่าอะไรหมายถึงอะไร นะถ้าพูดถึงศาสนิกชนหมายถึงใครพูดถึงศาสนาบุคคลนี่หมายถึงใครถ้าพูดถึงศาสนาวัตถุหมายถึงใครศาสนาพิธีหมายถึงใครต้องบอกให้ได้ โอเค ก็ทีนี้มาดูเนื้อหานะคะอิทธิพลในการ ของพุทธศาสนาที่มีต่อคนไทย นะคะมันเกี่ยวข้องด้านใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับคนไทยก็คือด้านอันแรกก็คือด้านดำเนินชีวิตนะคะด้านการดำเนินชีวิตคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาพุทธถูกไหมคะศาสนาพุทธเราเรียกอีกอย่างว่าพุทธศาสนาเนาะ นะคะซึ่งมันก็มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของ เรา หรือเรียกว่าเป็นศาสนิกชนนั่นเองนะคะตัวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาก็เช่นการไหว้ใช่ไหมคะการตักบาตร การทำบุญการสวดมนต์นี่คือได้รับอิทธิพลมาจากศาสนา นะคะพุทธ หรือว่าพุทธศาสนา อันที่หนึ่งคือการดำเนินชีวิตต่อไปด้านการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรม นะคะ คำว่าสร้างสรรค์ผลงานก็คือ อิทธิพลของพุทธศาสนาที่ทำให้เกิดผลงานเช่นการสร้างวัด โบสถ์เจดีย์พระพุทธรูป จิตรกรรมฝาผนังวรรณกรรมต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสร้างวัดก็สร้าง จากการเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน นะคะเขาว่ากันว่าวัดที่สวยงามเนี่ยยิ่งสวยเท่าไหร่ก็คือมันยิ่งเกิดจากการที่เรานะคะพุทธศาสนิกชนเนี่ยมีความศรัทธาเท่านั้น เลื่อมใสมากศรัทธามากก็คืออยากจะทำให้มันสวยอย่างนี้เป็นต้น นะคะต่อไป อิทธิพลของศาสนาอื่นๆ ที่มีต่อคนไทยนะคะนอกจาก ศาสนาพุทธแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีศาสนาอื่นๆบ้างทีนี้เด็กๆมาดูซิว่าแล้วศาสนาอื่นๆล่ะมีอิทธิพลอย่างไรต่อคนไทยบ้าง คุณครูยกตัวอย่างเทศกาลนะคะ อย่างเช่นเทศกาลที่เป็นที่มาของศาสนาคริสต์นี่ก็คือคริสต์มาสใช่ไหม เทศกาลคริสต์มาสเทศกาลนี้ก็เป็นเทศกาลที่ คนทั่วโลกนะคะ มีการเฉลิมฉลองไม่ใช่เฉพาะคนที่เขานับถือศาสนาคริสต์เท่านั้นนะคะอย่างเช่นของเราเนี่ยศาสนาพุทธเรานับถือศาสนาพุทธก็จริงแล้วสามารถฉลองนะคะได้ทุกๆเทศกาลนั่นเองเพราะว่าศาสนาพุทธนี่ไม่ได้ปิดกั้นว่าถ้าเรานับถือศาสนาพุทธเราจะอะไรคะ เราจะสามารถ ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธเท่านั้นเราสามารถทำ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นๆได้ด้วยนะคะศาสนาฮินดูก็คือการ อะไรคะนับถือเทพเจ้าการตั้งศาลพระภูมิเนี่ยก็คือมาจากศาสนาฮินดู นะคะทีนี้มาดูนะคะประวัติที่มาที่ไปของศาสดาในศาสนาต่างๆนะคะคุณครูมิ้วมาแล้วตอนนี้ขอเวลาอีกแป๊บนึงนะคะคุณครูมิ้ว เราซื้อมิ้วพร้อมหรือยัง
ค่ะ อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ
ศาสดาก็คือผู้ก่อตั้งศาสนาใช่ไหมคะผู้ก่อตั้งศาสนาซึ่งในศาสนาพุทธผู้ที่ก่อตั้งก็คือพระพุทธเจ้าประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้านะคะก็คือทรงพระนามเดิมก็คือเจ้าชายสิทธัตถะถูกไหมลูกนะคะเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้ออก ผนวดนะคะทรง ตัดสินพระทัยออกผนวดเพื่อ ค้นหาหนทางพ้นทุกข์นะคะซึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะคะมันจะปรากฏอยู่ในหนังสือของนักเรียนถ้าเปิดไปพร้อมๆกับคุณครูจะอยู่หน้าที่4นะ อันแรกก็คือนะคะเมื่อทรงผนวดแล้วทรงได้บำเพ็ญเพียร คำว่าบำเพ็ญเพียรก็คือ บำเพ็ญทุกขกิริยาก็คือการทรมานตัวเองเพราะว่าพระองค์ไม่ทราบว่าวิธีการที่จะทำให้พ้นทุกข์เนี่ยมันทำได้อย่างไรบ้างบางทีก็พระองค์ก็เลยใช้วิธีกลั้นลมหายใจอดพระกยาหารก็คือไม่กินข้าว นะคะเพราะว่าคิดว่ามันเป็นหนทางดับทุกข์แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือไม่สามารถทำได้ก็คือกลับมาใช้ชีวิตปกติเช่นเดิมนะคะ ทีนี้ปัญจวัคคีย์เนี่ยนะคะที่เคยเลื่อมใสพระองค์เนี่ยนะคะเข้าใจว่าวิธีการที่จะทำให้ดับทุกข์ก็คือการบำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ยเห็นพระองค์ทำก็เลยเกิดความเลื่อมใสพอพระองค์กลับมาเสวยพระกยาหารเหมือนเดิมก็ละทิ้งพระองค์แล้วก็ไปอยู่ที่อื่นนะคะแต่ว่าพระองค์ก็คือยังคงค้นหาหนทางแล้วก็อาศัยอยู่ที่ป่า อิสิปตนมฤคทายวันนะคะแล้วก็เริ่มบำเพ็ญเพียรคำว่าบำเพ็ญเพียรของพระองค์ก็คือการเจริญภาวนาคำว่าเจริญภาวนาคืออะไรคะนั่งสมาธินะคะตั้งจิตใจให้แน่วแน่ต่อสู้กับกิเลสกิเลสก็คือสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามา หลอกล่อให้เรา ไขว้เขว นะคะแต่พระองค์ก็ไม่หวั่นไหว ทีนี้พอผจญมารเสร็จเรียบร้อยก็มาตรัสรู้พระองค์ตรัสรู้ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะ ปีที่ พระสิทธัตถะพระชนมายุได้35พรรษานี่คือนะคะช่วงเวลาที่พระองค์ทรง ตรัสรู้นั่นเองนะคะทรงเจริญภาวนาแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะคะซึ่งพระองค์ค้นพบอะไรถึงบรรลุนะคะ บรรลุถึงตรัสรู้ได้ ก็คือนะคะความจริงอันประเสริฐ4ประการนั่นเองหรือหมายถึงอริยสัจ4ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองนะคะต่อไปนะคะลำดับที่4นะคะพูดถึงการปฐมเทศนานะคะหรือว่าปฐมเทศนา นะพระองค์ทรงตรัสรู้เรียบร้อยแล้วพระองค์ก็เลยนะคะ เสด็จไปโปรด ไปปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะคะก็คือคนที่ นับถือนะคะคนที่เป็นนักบวชนั่นเองนะคะในวันขึ้น15ค่ำเดือน8โดยพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะนี่คือธรรมะที่พระองค์ทรงปฐมเทศนานะคะถ้าเกิดว่าข้อสอบถามว่าธรรมะใดที่พระพุทธเจ้าปฐมเทศนาหรือว่าเทศนาครั้งแรกให้กับ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คือชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั่นเองจำให้ได้นะธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะแล้วก็ซึ่งหลังจากที่ฟังเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะเหล่าปัญจวัคคีย์นะคะคนแรกก็คือท่านโกณฑัญญาก็คือบรรลุธรรมะ นะคะก็เลยขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า แล้วก็ต่อมาอีก4ท่านก็บรรลุเช่นเดียวกันก็เลย ขอบวชเช่นเดียวกันแล้วก็เราเรียกปัญจวัคคีย์ทั้ง5เหล่านี้ว่าเป็นอะไรคะสาวกรุ่นแรกของพระพุทธเจ้านะคะทีนี้พูดถึงอันสุดท้ายเนื้อหาสุดท้ายก็คือการปรินิพพาน ปรินิพพานก็คือเสียชีวิตใช่ไหมคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเทศนา สั่งสอนหลักธรรมแก่ประชาชนเนี่ยเป็นเวลา 45 ปีแล้วก็เสด็จดับขันธ์คำว่าดับขันธ์ก็คือเสียชีวิตนะคะหรือว่าตายนั่นแหละค่ะปรินิพพานในวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะซึ่งในวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะพระองค์มีพระชนมายุได้80ปีนี่คือประวัติของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆกลับไปที่ วิชาหลักภาษาจีนใช่ไหมคะเราซื้อมิว
อ๋อใช่ค่ะหลักภาษาจีนค่ะ
เดี๋ยวจะ